สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆจะสามารถทำการ เปลี่ยนเอกสารนะครับบนหน้าจอของเรานะครับ ไม่ว่าจะมาจาก แอปพลิเคชันไหนนะครับ พวกไฟล์ต่างๆ ตระกูล Microsoft นะครับ หรือว่าพวกเว็บเพจต่างๆ รูปเลิฟอะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นเอกสาร PDF เพื่อให้ประหยัดพื้นที่แล้วก็ง่ายต่อการแชร์ต่อได้เลยนะฮะในที่นี้ผมจะใช้แบบเว็บนะครับ สมมุติว่าผมไปเอาข้อมูลจากเว็บหนึ่งนะครับเปิดเว็บมาผมก็ไป Copy ตัว ที่อยู่นะครับ หรือ URL ของเว็บมานะฮะเราก็มาแปะนะครับ กดแปะไปนะครับกด นี่ไปเลยนะครับ เราแตะไปที่ปุ่ม convert to PDF นะครับ ตรงนี้เขาก็จะแปล เป็นไฟล์ PDF เรียบร้อยแล้วนะฮะก็สามารถดูได้ แล้วก็ถ้ามีส่วนที่เราไม่ต้องการนะ เพื่อนๆสามารถกด edit PDF นะครับ แล้วก็สามารถเลือกนะครับว่าจะรวมจะแยกสมมุติว่าผมจะลบหน้าที่มันเป็นโฆษณาบางตัวออกนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพวกเว็บเนี่ยก็พวกหน้าท้ายๆเนี่ยมันจะเป็นพวกโฆษณานะครับ เพราะนั้นมันจะได้ ไม่กินพื้นที่ของเรานะครับ เราก็เอา ให้เหลือเฉพาะหน้าที่ต้องการจริงๆ สมมุติว่าเหลือแค่นี้นะครับ เรากด Save PDF นะครับ เขาจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเราสามารถทำการส่งตัวไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับ ไปที่แอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆ หรือจะส่งอีเมลไปได้ หรือจะ Copy ลงเครื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะก็แอปตัวนี้นะครับก็สามารถโหลดมาใช้งานได้ ฟรีนะครับ จากใน App Store เลยนะครับ PDF It On นะครับ หรือกดใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะฮะก็เนี่ยนะฮะสามารถโหลด เป็นแอปตัวหนึ่งที่แนะนำว่าโหลดติด iPhone ไว้เลยนะฮะก็จะช่วยให้เราสามารถแปลงไฟล์เป็น PDF ได้อย่างง่ายๆนะฮะได้ทันทีเลยนะฮะแล้วก็ support หลาย ตัว format เลยนะฮะก็สามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ พร้อมกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ